ข้อที่หนึ่งพระองค์บอกว่า ขันตีปรมังตโปตีติขาแปลเป็นไทยว่า ความอดทน คือความอดกลั้นเนี่ยเป็นตบะอย่างยิ่ง
อืม
คือพระองค์รู้ว่าออกไปเผยแผ่ศาสนาเนี่ยนะ จะต้องเจออุปสรรคมากมาย ทั้งจากคนที่เขาไม่เข้าใจใช่ไหม
ครับ
แล้วจากคนที่เขาเสียประโยชน์ เช่นว่าเป็นคณาจารย์เจ้าหน้าที่อื่นพอเราไปเผยแผ่คนหันมานับถือเราเยอะเนี่ยเป็นไงลูกศิษย์เขาน้อยลงใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะต้องไม่ชอบต้องหาทางดับดาวรุ่งแล้วหาทางสกัดแล้วเนี่ยนี่เป็นธรรมดาคนเสียประโยชน์ก็ต้องขวาง
ค่ะ ค่ะ
คนไม่เข้าใจ ก็โจมตี เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยในทุกเรื่องจะเกิดเจอตลอด
ครับ
เอาอย่างในเมืองไทยเรานะขนาดสมัยรหกซึ่งปกครองด้วยระบบศูนย์บูรณาญาสิทธิราชนะอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ที่ท่านเลยใช่ไหม
ครับ
พระองค์ให้สร้างสวนลุมพินีเป็นไง
โอ้โห
ยังมีคนวิจารณ์เลยบอกว่า
ค่ะ
ทำทำไมต้นหมากรากไม้เต็มบ้านเต็มเมืองมาสร้างสวนสาธารณะเนี่ยเสียเสียเวลาเปล่า
ครับ
ตอนนี้เป็นไงล่ะ นี่ถ้าเกิดไม่มีสวนสาธารณะเลยเป็นไงเราก็แย่ไปจากควัน
แย่เลยค่ะ
ครับ
พิษใช่ไหมหรือว่ารอห้าพระองค์สร้างถนนราชดำเนินก็มีคนวิจารณ์อีกแล้ว บอกทำทำไมใหญ่โต เมืองไทยมีรถไม่เห็นจะกี่คันเลยเนี่ย ตอนนี้เป็นไงแหมถ้าเกิดโตกว่านี้สักหน่อยได้ก็จะดีรถมันติดเหลือเกินเนี่ยนี่เป็นอย่างนี้
ครับ
กว่าจะเห็นว่าเออถูกนะโดนวิจารณ์ซะย่ำแย่เลยเนี่ย
ค่ะ
นี้เป็นของธรรมดา เอาใกล้ตัวเข้ามานะ สมัยคุณสมหมายคุณตระกูลเป็นเรื่องตีคลัง เมื่อประมาณสักปีสองห้าสองเจ็ดมั้ง ประกาศลดค่าเงินบาทตอนนั้นเป็นไงถูกโจมตีซะแย่เลยนะ โอ้โหทั้งหนังสือพิมพ์วิทยุทีวีลุมว่าอุตลุดไปหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
แต่สุดท้ายผ่านไปสามปีห้าปีทุกอย่างพิสูจน์ว่าถูกต้อง
ครับ
เป็นการกู้เศรษฐกิจไทยให้ฟื้นขึ้นมาเลยทุกคนสรรเสริญชื่นชมแต่ช่วงเวลานั้นเนี่ยโอ้โหเจอพายุการโจมตีโหมกระหน่ำเพราะฉะนั้นใครก็ตามรักจะทำงานเพื่อส่วนรวมทำงานเพื่อคนหมู่ใหญ่ข้อที่หนึ่งก่อนเลย
ครับ
ขันตีปรมังตโปตีติขา ท่องไว้ในใจเลยเจอแน่ แล้วก็ให้ยึดคาถาพระพุทธเจ้าไว้ว่าความอดทนคือความอดกลั้นเนี่ยเป็นตบะอย่างยิ่ง ถ้าไม่ทนจริงแล้วแล้วก็สำรวจแล้วเนี่ยขีดความอดทนตัวเองยังไม่พออย่าถอยไปซะ ถ้าเกิดรักจะทำงานเพื่อส่วนรวมแล้วแล้วก็รักจะเผยแผ่ศาสนาจริงจังแล้วแล้วก็พร้อมก้าวเข้ามา
อืม
แล้วเตรียมพายุกระแสการวิพากษ์วิจารณ์การโจมตีต่างๆไว้ให้ดีเจอแน่ๆแต่ต้องอดทนไว้ให้ได้ แล้วเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์ความถูกต้องความจริงใจความบริสุทธิ์ใจของเราเอง
ครับ
อย่าไปหวั่นไหวกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เฉพาะหน้าพระองค์สั่งเป็นข้อที่หนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
ข้อที่สองคือ นิพพานังปรมังวทันติพุทธา แปลว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่าพระนิพพานเป็นเยี่ยม ไม่ใช่พระพุทธเจ้าองค์เดียวนะ พระพุทธเจ้าทั้งหลายคือทุกพระองค์เลยเนี่ย ตรัสว่าพระนิพพานเป็นเยี่ยม จะในอดีตกาลกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านองค์ก็แล้วแต่ตรัสตรงกันหมดว่าพระนิพพานเป็นเยี่ยม
ค่ะ
งั้นเราจะอดทนไว้ได้ไม่ใช่อดทนแบบเปะปะไม่ใช่อดทนอย่างมีเป้าหมายเพราะรู้ว่ากำลังจะแนะนำสั่งสอนชาวโลกทั้งหลายให้มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตรัสว่าเป็นเยี่ยม
ครับ
นั่นเป็นอย่างนั้น เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่สิ่งนั้นมีคุณค่าสูงสุดอย่างไร ต่อตัวของเราเองและต่อชาวโลกทั้งปวง
อืม
นั่นเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ข้อที่สามคือ นหิปัพพชิโตปรูปคาตีสมโนโหติปรังวิเหทยันโตแปลว่า ผู้ทำร้ายผู้อื่น ไม่ชื่อว่าบรรพชิต คือนักบวช ผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าสมณะเลย
ครับ
อืม
พูดง่ายๆว่าทำงานส่วนรวมแล้วนะห้ามทำร้ายใครห้ามเบียดเบียนใครเด็ดขาดเพราะคนเรามันจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม
บางคนอยู่คนเดียวเนี่ยก็เออดูว่าเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีน้ำใจดีเนี่ย
ค่ะ
แต่พอไปทำงานส่วนรวมเข้ามันจะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่นะ มีคนวิพากษ์วิจารณ์โจมตีอะไรมาเนี่ย แบบที่ว่าเพราะไม่รู้ก็มีแบบว่าจริงๆรู้แต่แกล้งมาโจมตีเราเพราะเขาเสียประโยชน์ใช่ไหม
ค่ะ
เราทำดีแท้ๆเดี๋ยวเขามาหาเรื่องเนี่ยเพราะเราไปขัดผลประโยชน์เขาไปขวางทางปืนเขาเนี่ยเขาก็หาเรื่องสารพัดอย่าง ถ้าผู้ทำงานส่วนรวมคนนั้นไม่หนักแน่นจริงจังเพียงพอเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เดี๋ยวจะใช้วิชามารไปสู้ อ๋อนี่มาแกล้งเราอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะต้องแกล้งกลับให้หนักกว่าเก่าสองเท่าเนี่ยหรือต้องเอาคืนมั่งอย่างนี้บ้างความคิดจะไปเบียดเบียนทำร้ายเขามันจะเกิดขึ้นมาเอ๊ะเราทำเพื่อส่วนรวมขนาดนี้มาทำงี้ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาซะหน่อยละความโกรธอะไรมันจะเกิดขึ้นมา
ครับ
แล้วจะไปแก้ปัญหาโดยเอากิเลสไปสู้กิเลส
ค่ะ อืม
จะไปใช้วิชามารมารสยบมารพิษสยบพิษเนี่ยสุดท้ายไปกันเหลิงเจิ้งแล้วก็หลุดนอกทางไปเลย
ครับ
เห็นพระองค์กำกับไว้เลยว่า ห้ามใช้วิชามาร ผู้ที่ทำร้ายผู้อื่นไม่ชื่อว่าบรรพชิต ผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าสมณะเลย เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการทำงานในพุทธศาสนาให้รู้ตัวก่อนล่วงหน้าเจอแน่ เห็นหนึ่งอดทนนะลูก สองเป้าหมายชัดนะลูกว่าไปพระนิพพาน อันที่สามคือเจออะไรก็แล้วแต่ ไม่สู้ไม่หนีทำดีเรื่อยไป
ครับ
จะไปเบียดเบียนทำร้ายเขาคืนอะไรต่างๆไม่เอาเด็ดขาด
อืม ค่ะ
อีสั่งเอาไว้สามข้อเป็นหลักการทำงาน
อืมพระอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเราเองนะคะเราจะมีวิธีการในการประยุกต์ยังไงอย่างถ้าเรื่องของความอดทนเรายังพอจะนึกออกใช่ไหมคะแต่อย่างนิพพานังปรนังสุขขังอย่างนิพพานเป็นสุขเอเราอย่างฆราวาสอย่างเรานี่จะมีวิธีการประยุกต์ในข้อนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผม
เจริญพรอยู่ที่ว่าเราทำอะไรอยู่นะถ้าหากเราทำงานพระพุทธศาสนาในยุคนี้อยู่ก็ต้องมุ่งเป้าเดียวกันคือไปนิพพาน
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้เราทำงานอื่นก็ตามเป็นธุรกิจการงานทั่วไปหรือเป็นงานเพื่อสังคมอื่นๆทั่วไปที่ไม่ใช่งานพุทธศาสนาโดยตรงก็ใช้หลักการนี้ได้
ค่ะ
ขอให้เราเองเนี่ย รู้ว่าเราทำเนี่ยเพื่ออะไร
อืม
เป้าหมายจริงๆคืออะไร
ค่ะ
คนเราถ้าเกิดเป้าไม่ชัดนะไปไปแล้วมันจะมันจะเบี่ยงเบน ให้เริ่มต้นบางคนก็บอกว่าจะทำเพื่อหวังให้สังคมดีขึ้นแต่ไปไปทำงานเข้าจริงๆปุ๊บเอ้ยงานเพื่อส่วนรวมมันก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับคนหมู่ใหญ่ปัญหาก็เยอะผลประโยชน์ล่อใจก็มาก
อืม
กลายว่าเป้าหมายเดิมที่ว่าจะทำเพื่อส่วนรวมมันชักเบี่ยงเบนแล้วเจอผลประโยชน์ล่อตาล่อใจอดใจไม่ไหวไปเอาเข้าไปไงเอ่ยไม่ใช่เป้าว่าจะไป
ค่ะ
ให้คนทุกคนมีความสุขซะแล้วมันกลายเป็นเป้าเพื่อประโยชน์ตัวเองอื่นขึ้นมาแล้วก็โยงไปเจอคนเข้ามาขุดคุยมั่งมา
ค่ะ
เอ่อตำหนิวิพากษ์วิจารณ์บ้างเดี๋ยวก็ใช้วิชามาไปสู้เขามั่งมันเลยหลุดออกนอกทางไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
จะทำอะไรก็แล้วแต่หนึ่ง อดทน
ค่ะ
สองเป้าหมายชัดเจนเป็นเป้าหมายสูงสุดในฟิลนั้นๆเนี่ยปักธงไว้อย่างมั่นคงแน่วแน่ตอกย้ำทุกวันไม่เบี่ยงเบน
ค่ะ ค่ะ
สามปัญหาได้เกิดขึ้นมาต้องแก้ด้วยความดีไม่ไปใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้อง ไปแก้เดี๋ยวปัญหามันจะพอกพูนแล้วไม่รู้จบ
ค่ะ อื
มันจะโยงใยกันทั้งสามข้อเนี่ย
ม ค่ะ
อันนี้คือหลักการทำงานนะ นี่แค่หนึ่งในสามโอวาทปาติโมกข์นะ
โอ้
แค่นี้จริงๆก็เหลือเฟือแล้วเนี่ยอืมมาดูอันที่สองต่อว่า
ค่ะ
หลักการ สอน
ค่ะ
พระองค์ให้ไว้ยังไง อันนี้เป็นอันที่เราค่อนข้างจะคุ้นเพราะมีการกล่าวกันบ่อยคือสั้นๆคือละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส
ค่ะ
ถ้าคำเต็มๆก็บอกว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง ก็คือละชั่วไม่ทำบาปทั้งปวง การ บำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมก็คือทำดี
ค่ะ
แล้วก็การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วก็คือการบำเพ็ญภาวนาทำใจให้ผ่องใสเนี่ย
อืม ค่ะ
นี่คือหลักการที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ชาวพุทธทุกยุคทุกสมัยจะต้องเดินบนเส้นทางนี้ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส
อื
เห็นพระภิกษุไปสอนแล้วก็คือสอนให้ชาวโลกรู้ว่าอะไรเป็นบาปอย่าไปทำนะมันเป็นอกุศลเดี๋ยวจะเกิดทุกข์เกิดโทษตามมาทั้งชาตินี้ชาติหน้า
ม
อะไรเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีทำเถิด แล้วก็ให้ตั้งใจทำสมาธิภาวนาทำใจให้ผ่องใสนะเพราะนี่จะเป็นหนทางสู่ความพ้นทุกข์ที่แท้จริง
อืม อืม
ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสนี่คือหลักการสอนกรอบใหญ่ส่วนรายละเอียดย่อยจะไปสอนในดีเทลยังไงก็ว่าไปแต่กรอบใหญ่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกรอบว่าละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสเมื่อไหร่ไปสอนให้คนทำบาปนะ
ค่ะ
ไม่ใช่คำสอนพุทธศาสนาแล้ว
ค่ะ
ใช้พิษสยบพิษใช้วิชามารสยบวิชามารนะนอกหลักคำสอนพุทธศาสนาแล้ว
ค่ะ
ต้องยังไงต้องไม่ทำบาป
อืม
ต้องทำความดี ต้องทำใจให้ผ่องใส ใครไปเบรกให้คนไม่ทำความดีเห็นเขาจะให้ทานบอกอย่าไปให้ให้เยอะเกินไม่ดีอะไรต่างๆนะหลุดคำสอนพุทธศาสนาเลย
ค่ะ
พระองค์บอกว่าคนพาลเท่านั้นที่ไม่สรรเสริญการให้ทาน ถ้าเราจับหลักหัวใจนี้ได้เราจะแยกออกว่าอันไหนเป็นคำสอนที่ถูกต้องไม่ถูกต้องไม่ถูกกระแสเบี่ยงไปชั่วคราว
ค่ะ
ต้องละชั่ว ไม่ทำบาปแต่เรื่องความดีทำเถอะทำให้เต็มที่เลยพระองค์เองชีวิตยังให้ได้เลยเป็นทานเดี๋ยวแต่ทรัพย์สินนอกกายนะ
ค่ะ
และที่สามคือทำใจให้ผ่องใส สอนคนให้นั่งสมาธิใจผ่องใสถูกต้องเมื่อไหร่มีใครบอกว่าอย่านั่งสมาธิหลุดคำสอนพุทธศาสนาแล้ว
อืม
ออกนอกกรอบพุทธเจ้า เพราะพระองค์สั่งว่ากรอบใหญ่ของคำสอนหลักคำสอนพื้นฐานเบสิกเลยเนี่ย ละชั่วทำดีทำใจผ่องใสใครสอนขัดตรงนี้เมื่อไหร่